คุณปราการบอกพี่ครับ พอดีจะยื่นซื้อบ้านกับ ที ที บี แต่ติดค้ำเสีย ของ T Racing Motorcycle ครับ แต่ไม่ติดเครดิตบูโรนะครับ แต่ T Racing ขึ้นอยู่กับธนาชาติครับ สามารถกู้ ที เอ็ม เออก็น่าจะขึ้นมาแหละ <laughs> ไปกู้แบงก์อื่นดีกว่าไหมฮะ <laughs> ถ้ามันไม่ขึ้นบูโรไปกู้แบงก์อื่นเนี่ยทำไมจะไปกู้ธนาชาติทำไม ไปกรุงศรีก็ได้มั้งกรุงศรี เอ่อตอนนี้เห็นมาแรงก็เกียรตินาคินนะแต่ดอกเบี้ยแพงกว่าไม่แน่ใจ ไปกรุงศรีไปกสิกร ไปอื่นเถอะ คุณจะไปยุ่งกับมันทำไมล่ะคุณรู้อยู่แล้วว่ามัน <laughs> อยู่ในเครือ ก็อย่าไปยุ่งเลยฮะยังไงเดี๋ยวมันก็เช็คเจอฮะอย่าไปยุ่งเลยครับปล่อยไปแบงก์อื่นนะครับไปแบงก์อื่น คุณชุติการบอกว่ามีหนี้บัตรเครดิต จำนวน สามบัตรรวมสี่ใบ จำนวนสามบัตรรวมสี่ใบ <laughs> ตกลงมีกี่บัตรมีกี่ใบ อ่ะไม่เป็นไรเป็นเงินจำนวน สามแสนเจ็ดหมื่น ถูกฟ้องตั้งแต่ปีหกสองไม่มีจ่ายบัตรเครดิตธนาคารค่ะต่อมาบริษัทบริหารสินทรัพย์โทรทวงหนี้ตลอดและกำลังถูกขายทอดตลาดบ้านจากบัตร เทสโก้โลตัสค่ะ พี่มีหนี้บัตรสี่ใบอ๋อนี่คำถามอีกรอบหนึ่ง รวมหนี้ทั้งหมด สามแสนเจ็ดหมื่น กำลังขายทอดตลาดบัตร เจ็ดหมื่น ส่วนสามบัตรที่เหลือก็โทรตามหนี้ทุกวันจากบริษัทบริหารสินทรัพย์เจขู่ทุกๆวันจะยึดทุกอย่างที่เป็น นะเงินเดือนไม่เหลือค่ะ อืม เออคำถามผมคือไอ้โลตัสยึดบ้านไปแล้ว <coughs> มียอดหนี้อยู่ เจ็ดหมื่น เออถ้าถ้าหาเงินไปเคลียร์โลตัสได้ เจ็ดหมื่น เขาถอนเขาถอนยึดให้ใช่ไหมครับ เขาจะถอนยึดให้แล้วอีกสามบัตรเนี่ยฟ้องไว้เรียบร้อยยัง ฟ้องเรียบร้อยหรือยังเออถ้าฟ้องแล้ว เอาพูดตรงๆพี่ชุติการครับเดี๋ยวเขาก็จะมาเรียงคิวเล่นพี่อ่ะ เออเจ้าหนี้มันจะมาเรียงคิวเล่นอ่ะ คือถ้าเกิดไอ้สามใบที่เป็นสินทรัพย์เจเนี่ยนะครับมัน ฟ้องไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ ฟ้องหมดแล้ว ผมแนะนำไม่ต้องไปจ่าย <laughs> ปล่อยไปเถอะ จ่ายไปเดี๋ยวก็มันก็มาอายัดอีกอยู่ดีอ่ะอืม แล้วก็ถ้าบ้านที่เราผ่อนอยู่เนี่ยเอ่อ ถ้าเขาจะเล่นต่อเขาก็เล่นเราได้นะถ้าเกิดเราผ่อนบ้านไม่ตรงอีกนะ <coughs> สมมุติเราผ่อนบ้านไม่ตรงสมมุตินะครับเอ่อเอาบัตรโลตัสบอกเอายอดหนี้เจ็ดหมื่นเอาเอามานะครับ เอ่อเคลียร์ยอดบัตรโลตัสเสร็จเรียบร้อยโลตัสเขาก็ถอนถอนไป นะเขาเขาเขาถอนตัวออกไปเขาไม่ไอก็คือยังก็คือยังติดอยู่ที่กรมบังคับคดี นะเอ่อกรมบังคับคดีจะถามเจ้าหนี้บ้านต่อว่าจะเล่นคุณชุติการต่อไหม อ่านะถ้า ที่เราผ่อนบ้านเราผ่อนแล้วเราก็ผ่อนไม่ตรงเนี่ย เจ้าหนี้บ้านเขาก็เล่นเราได้เลยนะครับเขายืมมือไอ้นั่นเลยครับ <laughs> ยืมมือกรมบังคับคดีจัดการให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ อืม นะอ่ะสมมุติเจ้าหนี้บ้านเขาใจดีเขาไม่เล่นเขาบอกให้คุณชุติการผ่อนต่อ นะ โอเคถ้าเกิดจ่ายตรงเขาก็อาจจะไม่เล่นนะครับนะเขาก็ไม่เล่นคุณชุติการแต่ว่าไอ้สินทรัพย์ J อีก สองสาม ใบนั้นน่ะมันก็จะมา ถ้ามันฟ้องแล้วมันก็มีสิทธิ์บังคับคดีได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเรามีบ้านเรามีเราผ่อนบ้านอยู่เนี่ย ง่ายๆเลยฮะทะเบียนบ้านเราอยู่ที่ที่บ้านหลังเนี้ยมันเช็คแป๊บเดียวมันก็รู้แล้วบ้านหลังนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของ คุณชุติการนะมันเช็คแป๊บเดียวมันก็รู้มันก็ไปดู ว่าโฉนดติดจำนองอยู่เปล่า นะ อ่ามันก็เช็คมันก็เรียบร้อยมันก็ไป บังไปบังคับคดีต่อ ไปยึดไปขายทอดตลาดต่อมันก็ซ้ำเข้าไปอีก เออ เออนะถ้าให้ผมตอบแบบ แบบเขาเรียกว่าตรรกะข้อเท็จจริงนะโดยไม่ไม่เอาอคติอารมณ์ หรืออะไรเข้ามาแฝงเลยนะครับให้ผมตอบแบบเป็นกลางที่สุดเลยนะครับ ไม่ต้องไปจ่ายทั้งสิ้นครับทำใจทำใจ ปล่อยมันไปตามสภาพอืม กรุงศรีเอ้ยไม่ใช่แบงก์ออมสินก็ไม่ต้องจ่ายแล้วครับ ปล่อยไปเลยครับ ตามสภาพไปเลยครับเออไม่ต้องจ่ายแล้วครับปล่อยตามสภาพไปเลย อืม เพราะขืนไปจ่ายเทสโก้เสร็จอีก เจ็ดหมื่น เดี๋ยวอีกสามอันนั้นมันก็มาแหละนะ เออ ถามต่อมาว่าสมมุติว่าแนะนำให้ปล่อยใช่ไหมครับปล่อยไปเรียบร้อยก็ถามว่าจดทะเบียนสมรสแล้วเจ้าหนี้จะยึดสินทรัพย์ แฟนพี่ไหม ก็ มีโอกาสลามไปได้ครับมีโอกาสลามไปได้ อ่าผมแนะนำไปหย่าเลยครับไปหย่าซะ นะไปหย่ากันซะนะครับ แล้วสมมุติว่าหย่ากันเรียบร้อยเจ้าหนี้บอกว่าเฮ้ยมึงผ่องทรัพย์นะนะอันนี้ผมกระซิบนะเหมือนกับไม่มีคนได้ยินนะคุยกันแค่สองคนนะระหว่างคุณชุติการกับผม กับแฟนพี่นั่งฟังอยู่ด้วยก็ได้ไปหย่ากันซะนะครับแล้วก็แบ่งสมบัติกันให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ถ้ามันมีการฟ้องร้องอะไรกันขึ้นมาจริงๆเนี่ย ว่าเฮ้ยคุณผ่องทรัพย์เออนู่นนี่นั่นแล้วก็ บอกเลยก็ ก็สามีฉันไม่ไม่ค่อยโอเคที่มีภรรยามีหนี้เยอะ อันนี้ต้องขออภัยนะต้องต้องโยนความผิดให้พี่ชุติการเลย มีหนี้เยอะรับไม่ได้เพราะว่านี้เขาเป็นคนสร้างมานะเรื่องอะไร จะต้องมาให้มึงมายึดอ่ะก็เขาสร้างกันมาแล้วอันนี้พี่ชุติการเขาก็ไม่ได้ เป็นคนมาหามานะก็เป็นของพี่ผู้ชายเขาก็หย่ากันก็แบ่งทรัพย์สมบัติกันไปหนี้ของเธอเธอรับผิดชอบไปฉันไม่ยุ่งเกี่ยวแล้ว อะไรแบบนี้นะถ้าเขาฟ้องเขาเรียกว่ายักยอกทรัพย์ก็สู้ได้ก็ไปสู้เอา นะถ้าให้ผมแนะนำนะครับหนึ่งนะครับ เทสโก้ โลตัส ที่ยึดบ้านไปแล้วไม่ต้องจ่าย ปล่อยไปปล่อยไปเลยนะ ไม่ต้องไปคุยแรงสิ้นเนี่ยปล่อยตามสภาพไปนะ ถ้าบ้านเขาขายทอดตลาดได้เรียบร้อยมีคนซื้อก็ค่อยย้ายออก ถ้ายังไม่มีคนซื้อก็นะครับก็ เอ่อ ก็อยู่ไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่ต้องกังวลอะไร นะพี่ยุทธการบอกว่าแฟนพี่มีรถยนต์สองคันชื่อเขากำลังผ่อนอยู่ถ้าเป็นชื่อเขากำลังผ่อนอยู่ไม่ต้องทำอะไรครับอยู่เฉยๆ อ่าเจ้าหนี้มันทำอะไรไม่ได้ครับ อืม เจ้าหนี้ทำอะไรไม่ได้ครับรอผ่อนหมดก่อนแล้วค่อยโอนเป็นชื่อใครก็ได้ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยถ้าเป็นแค่หนี้รถนะครับไม่ต้องกังวลเลยครับคิดว่ามีอสังหาริมทรัพย์ถ้ามีอสังหาริมทรัพย์ก็ควรจะเอาออก เอ่อถ้าไม่มีอสังหาริมทรัพย์ไม่ต้องเอาออกไม่ต้องกังวลครับ นะครับ นะแนะนำประมาณนี้นะครับถ้าผ่อนรถอยู่มันยึดไม่ได้ครับรถที่ผ่อนอยู่ยึดไม่ได้ นะครับ คุณ ถึงใครเนี่ยเดี๋ยว คุณอดุลนะฮะ งานที่ปรึกษาจับต้องไม่ได้แต่ใช้ความรู้เทคนิคที่เลียนแบบกันไม่ได้ เหมือนทนายความถ้าเก่งราคาก็แพงแต่ชนะคดีก็คุ้มค่าบางคนอาจคิดว่าขอกันง่ายๆแต่ความจริงถ้าให้หมดก็ไม่เรียกที่ปรึกษาแล้วแบบทนายอาสา <laughs> ถูกต้องครับ พี่อดุลดีสะน้อยนี่เป็นคนที่มี เขาเรียกว่าเป็นความเข้าใจเอ่อมีความเข้าใจโลก ถ้าเป็นทนายอาสาผมก็ต้องกราบขออภัยทนายอาสาด้วยนะครับ เอ่อทนายอาสาก็อาจจะมีหนึ่งจิตจิตอาสาที่อยากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแต่จริงๆแล้วทนายอาสาก็คิดตังค์กันนะบางทีเอ้ยรับนอกรอบไหมอะไรเงี้ย นะเออแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับ คือผมบางทีผมก็ เอ่อเรียกว่าความ consult ผมก็ทำประโยชน์ให้หลายๆคนแต่บางคนอาจจะมองว่าไม่ไม่มีประโยชน์ก็มีนะ <laughs> เออเพราะว่าบางครั้งไม่มีประโยชน์เพราะว่า consult ผมมันไม่ทันใจเขาไง อืมมันไม่ทันใจเขา นะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ก็ขอบคุณนะที่ช่วย ช่วยกันอธิบาย งานที่ปรึกษาว่าเป็นยังไงนะครับ คุณวิชาว่าเฮียอูครับถ้าเงิน โอ ดี ผมในไตรมาส แรกสามเดือนฝั่งรับมากกว่าฝั่งจ่ายไตรมาสที่สองฝั่งรับมากกว่าจ่ายไตรมาสสามก็มีแนวโน้มเช่นนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเรามีกำไรใช่ไหมครับ อันนี้คุณอะไรเนี่ย <laughs> คุณวนเวียนอยู่กับเรื่อง โอ ดี คุณอะไรผมจำชื่อไม่ได้ละที่ชอบโคคุยหาผมเรื่อง โอ ดี ป่ะ เอ้าก็เป็นแน่นอนสิครับถ้าเกิดคุณมีเงิน cash flow เข้ามากกว่า cash flow จ่ายคำถามง่ายๆเลยครับฝั่งรับมากกว่าฝั่งจ่าย ฝั่งรับมันคืออะไรมันคือรายได้หรือเปล่าคือรายได้หรือเงินกู้ <laughs> หรือเงินเพิ่มทุน ถ้าฝั่งรับมันเป็นรายได้ก็แปลว่าคุณมีกำไรเยอะสิเออก็เป็นเรื่องคิดง่ายๆอยู่แล้วครับ ก็มีแนวโน้มที่ดีอยู่แล้วครับอืม เป็นแนวโน้มที่ดีอยู่แล้วครับ ผมไม่แน่ใจคุณอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้มีอยู่พี่อยู่คนหนึ่งนะคุยแต่เรื่อง โอ ดี เนี่ย <laughs> กังวลเรื่อง โอ ดี จัง เออไม่ต้องกังวลหรอกเออที่ผมเคยคุยกับคุณวิชาน่าจะคุณวิชานี่แหละมั้ง เออคือทัศนคติคุณเริ่มโอเคแล้วไงเพราะนั้นไม่น่ามีปัญหาครับอืม คุณชุติการว่าพี่มีสินทรัพย์แค่บ้านค่ะขอบคุณมากๆค่ะครับผม คุณชุติการว่ากำลังเก็บเงินเคลียร์หนี้ทีละรายค่ะใครลดหนี้ให้เยอะก็จะจ่ายเจ้าหนี้นั้นก่อนพี่ถูกทำเช่นธนาคารไทยพาณิชย์ห้าปีไม่จ่ายเลยเขาลดหนี้ให้จ่ายเงินได้หกหมื่นต้องจ่ายก็ก็ก็เคลียร์ไปแต่ถามว่า เออมันต้องคืออย่างนี้นะในการในการ haircut หนี้มันต้องเออชั่งชั่งชั่งน้ำหนักอยู่สองสองสองปัจจัยนะครับคือหนึ่ง เจ้าไหนยึด เจ้าไหน haircut ก่อนก็เคลียร์ก่อนแต่เจ้าไหนมันไม่ haircut แล้วมันเล่นบ้านก่อน มันเอาบ้านได้ก่อนเนี่ย <coughs> มันก็ต้องดูความสำคัญด้วยนะ ถ้าสมมุติว่าเอาไทยพาณิชย์บอกว่าแสนสองจ่ายงวดเดียวจบ หรือหกหมื่นแต่เมื่อกี้พี่ติดอยู่ไทยเทสโก้โลตัสสี่เจ็ดหมื่นเนี่ยพี่เพิ่มอีกหมื่นไปเอาโลตัสออกก่อนดีกว่าไหม <laughs> เออเอาโลตัสออกก่อนดีกว่าป่ะ พอหลุดอายัดแล้วก็เดี๋ยวมาตั้งหลักกับอีกสามเจ้าใหม่อีกทีก็ได้ มันขึ้นอยู่กำลังความสามารถอะ แล้วก็แนวทางอย่างเงี้ยหลายคนจะถามผมว่าจะต้องทำยังไง ผมตอบไม่ได้มันขึ้นอยู่กับหน้างานแต่ถ้าเป็นผมอะ ถ้าเป็นผมนะเอากระซิบเลยนะถ้าเป็นผมผมจะบอกโลตัสว่าเอาอย่างนี้ <laughs> จ่ายคุณไปเลยเจ็ดหมื่น นะจ่ายคุณเจ็ดหมื่นแล้วก็ แล้วคุณยังไม่ต้องถอนยึดก็ได้ <laughs> ค้างไว้อยู่งั้น <laughs> เจ้าอื่นจะได้มายึดไม่ได้ นะแล้วคุณก็ไปเคลียร์กับออมสินเอา นะพี่ชุติการก็ไปเคลียร์กับออมสินอีกทีนึงแล้วก็ให้มันค้างยึดอยู่งั้นน่ะ เออให้มันค้างอยู่งั้นน่ะ อืม ค้างไว้เลยฮะเจ้าอื่นจะได้มาเอาไม่ได้ เออค้างไว้เลยครับ <laughs> นะ ถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมจะไปทำแบบนั้นนะอืม คุณบอสบอกว่า ผมปิดบัญชีทุกบัญชีในอดีตและส่งตรงปัจจุบันทุกหนี้ไม่พักชำระหนี้แต่มีปัญหาเมื่อปีหกสามแฟนเก่านำบัตรเครดิตไปใช้แต่ปิดไปแล้วปัจจุบันกี่ปีจะกู้ได้อีก แฟนเก่านำบัตรเครดิตไปใช้แต่ปิดไปแล้วปัจจุบันต้องถามว่าปิดหมายถึงว่าแฟนเก่าไปทำเอาไปใช้แล้วเละเหรอฮะเอาไปทำเละเปล่าฮะ อืม เออถ้าเอาไปทำเละ ถ้าเอาไปทำเละเนี่ยปีหกสาม ต้องถามว่าจะกู้อะไรมันต้องดูด้วยครับมันต้องดูมันต้องดูเครดิตบูโรแต่ถ้าเกิดจะตอบแบบ ตรงไปตรงมาก็ต้องรอให้ คือถ้าเกิดปิดไปแล้วอ่ะก็ต้องรอให้มันหลุดไปเลยอะครับสามปีเออส่วนใหญ่ก็ประมาณสามปี ครับแต่ถ้าเกิดเอ่อไม่สามปีก็อาจจะต้องมาดูเครดิตบูโรแล้วมาแก้ปัญหากันเป็นช็อตๆต้องต้องดูเอกสารถึงจะตอบได้ครับ มันก็อาจจะแก้ได้เออ ก็โอเคไม่จ่ายปิดไปแล้วก็ถ้ารอจริงๆก็คือสามปีนั่นแหละครับแต่ว่าถ้าจะเอาเอ่อรายละเอียดปลีกย่อยว่าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไงก็ต้องต้องดูเอกสารนะครับ ต้องส่งมาให้ดูอ่ะอืม วิชาว่าขอบคุณครับเฮียอูผมเองครับบอลครับอ่าผมจำได้แล้วแต่ผมจำชื่อคุณบอลไม่ได้ หลังจากได้คุยกับเฮียอูมาเกือบหนึ่งปีทำให้มีความรู้เรื่องการเงินเออดีมีมีคอมเมนต์แบบนี้เยอะๆคุณบอลผมจะได้ อวยอวยผมเยอะหน่อย <laughs> อวยผมเยอะๆหน่อยเพราะว่าผมบอกแล้วตรงนี้คุณบอล สมัครเข้ามาคุยกับผมแบบ สองพัน ใช่ป่ะ ตอนนี้ผมเป็น สองพันห้าร้อย แล้วนะผมบอกแล้วราคา consult ผมเปลี่ยนเป็น สองพันห้าร้อย แล้วนะ เอ่อ สองพัน ไม่มีแล้วเป็น สองพันห้าร้อย แล้วก็ เจอตัว ห้าพัน ไม่มีแล้วเป็น เจ็ดพัน แล้วนะ อ่ะคุณบอลลองบอกดิคุณบอลคุยกับผม คุณบอลคุยกับผมน่าจะเป็น น่าจะคุยกันประมาณ ห้าหก ครั้งนะ <laughs> ห้าหก ครั้ง เป็นชั่วโมงอะนะผมว่าคุณบอลคุยกับผมเป็นชั่วโมงนะอืมอ่ะเดี๋ยวอ่านที่เขาเชียร์เราหน่อยนะ ขอบคุณครับเฮียอูผมเองครับบอลครับหลังจากได้คุยกับเฮียอูมาเกือบหนึ่งปีทำให้มีความรู้เรื่องการเงินและระมัดระวังในธุรกิจมากครับเพราะก่อนหน้านั้นขาดความรู้ กู้เงินมั่วทำให้บริษัทเกือบไม่รอดอ่าโอเคตอนนี้คือบริษัทไปรอดแล้วสบายๆแล้วนะครับยินดีด้วยครับ คุณชุติการพี่หารายได้เสริมจากการเทรดหุ้นซื้อขายหุ้นด้วยทุนแค่สี่หมื่นเจ้าหนี้จะยึดตรงนี้ไหม เออ เออเจ้าหนี้มันไม่รู้หรอกครับ อืมเจ้าหนี้ไม่รู้หรอกอืมแต่ว่ามัน หุ้นมันเอามาเป็นรายได้ได้ด้วยเหรอครับ <laughs> ผมผมเกรงว่ามันจะไม่เป็นรายได้นะผมว่าเล่นหุ้นมันควรจะเป็นการลงทุนซะมากกว่านะ คือผมไม่ได้ว่าใครนะพี่ชุติการอาจจะเทรดเก่งก็ได้นะ เออก็เราไม่ไปขัดกันเพราะบางคนที่เคยอ่านชีวประวัติจากร้อยล้านพันล้านเริ่มต้นจากหลักแสนอะไรนี้ก็อาจจะเก่งกับมันก็ได้ เออสำหรับผม ผมว่ามันไม่น่าจะได้นะ <laughs> ผมว่าหุ้นมันไม่น่าจะมาเอาไปเป็นรายได้นะว่าเฮ้ยเดือนนี้จะมีกำไรจากหุ้น สามพัน สองพัน ไม่ใช่นะผมว่ามันน่าจะ มันน่าจะเอามาเป็นการลงทุนมากกว่านะครับพี่เออระวังเดี๋ยวจะหายหมดนะ <laughs> ลองแนะนำแนะนำไปฟังนี่เยอะๆฮะคุณวีฮะคุณวีคุณกวีชูกิจเกษมนี่ ถือว่า อาจจะเรียกได้ว่าเป็นพวกกันก็ได้เพราะว่าผมก็รู้จักแกแบบไม่ค่อยสนิทอะแต่ก็รู้จักกันอะเออเพราะว่าผมก็เคยไปสัมภาษณ์คุณกวี ชูกิจเกษมตอนนั้นอยู่บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไม่แน่ใจเขาเปลี่ยนไปอยู่ที่อื่นยังนะ นะครับแล้วก็ทำช่อง YouTube อยู่ด้วยนะตอนนี้คุณกวีอ่ะลองฟังคุณกวีเยอะๆสิเราจะได้ตกผลึกเรื่องเทรดหุ้นเรื่องการเล่นหุ้นอะไรทั้งหลายนะเออแต่ผมไม่ไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์เดี๋ยวเผื่อพี่ชุติการแกอาจจะเทรดเก่งก็ได้นะอืม ลองฟังดูคุณกวีนี่เป็นหลักคิดที่ดีนะรุ่นรุ่นเดียวกับผมอ่ะอืมเขารุ่นรุ่นเดียวกับผมแต่ดูเขา เขาไปเยอะกว่าผมหน่อยนึง <laughs> นะอ่านะลองไปฟังคุณกวีแหละนะกวีช่องวีอะไรสักอย่างนะใน YouTube นี่แหละอืมแต่ผมเคยไปสัมภาษณ์เขาทีพูดเก่งมากเลยอืม คุณปราการบอกว่า อืม ตอนนี้ยื่นเอกสารไปแล้วครับต้องปล่อยไปเลยตามเลยไหมครับถ้าไม่ผ่านสามารถกู้แบงก์อื่นได้ไหมครับพี่ เดี๋ยวนะคุณปราการถามอะไรมาก่อนหน้านี้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำคำถามไม่ได้ คุณ พินชาตินะครับ ดอกเบี้ยนโยบายแบงก์ชาติปรับขึ้นอยากทราบว่าดอกเบี้ยแบงก์ N เอ็น อาร์ ที จะปรับเพิ่มขึ้นเท่ากันไหมครับ เอ็ม อาร์ อาร์ ค่ะอ๋อ เอ็ม อาร์ อาร์ เอ่อดอกเบี้ยแบงก์ เอ็ม อาร์ อาร์ จะปรับเพิ่มเท่ากันไหมครับแบงก์ชาติเหนือ มากกว่าค่ะ อะไรเนี่ยกำลังเลือกว่าควรเลือกดอกเบี้ย fix สามปีหรือ float ดีกว่าคะ fix ดีกว่าสิครับตอนนี้ถ้าจะ fix ได้ fix ไปเลยครับ fix ได้ fix ไปเลยแต่ว่าดอกเบี้ยเอ่อมันจะไม่ขึ้นมันจะไม่ขึ้นตามแบงก์ชาติสมมติแบงก์ชาติขึ้นสลึงนึง มันก็อาจจะขึ้นแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า อะไรเงี้ยนะครับอ่าแต่คำถามผมถ้าเรียกสักสักกู้ซื้อบ้านตอนนี้ก็ fix ไปเลยฮะ fix ไปเลยสามปีถ้ายังมีอยู่รีบรีบ fix ไปเลยครับ เออรีบ fix ไปเลยฮะดีกว่าฮะอืม เนี่ยดีกว่า มันอย่าไป float เลยฮะเออเพราะว่ามันมันแนวโน้มมันเป็นขาขึ้น คุณพิชิตบอกว่าขึ้นดอกเบี้ยผ่อนบ้านเท่าเดิมแต่ตัดเงินต้นน้อยหน่อยลดดอกเบี้ยผ่อนบ้านเท่าเดิมแต่ตัดเงินต้นมากหน่อยครับถูกต้อง <laughs> คุณเข้าใจถูกแต่ผมก็ยังไม่เข้าใจ ไอ้หนังสือพิมพ์ไอ้เว็บไซต์ YouTube หรืออะไรผ่อนบ้านแพงขึ้นจะผ่อนบ้านแพงขึ้นยังไงวะก็ผ่อนค่างวดเท่าเดิมนั่นแหละ ค่างวดผ่อนบ้านเท่าไหร่ก็เท่านั้นนี่เออ งง คนแม่งก็เอออไปด้วยนะบางทีแม่งก็เข้าไปดูในเพจเข้าไปดูเลยเอ้ยแบบโอ้เออออบ้าหรือเปล่า ผ่อนบ้านเท่าไหร่มันก็ผ่อนเท่าเดิมนั่นแหละ <laughs> ดอกเบี้ยมันขึ้นมันก็ผ่อนเท่าเดิมอยู่ดีอ่ะ อืม ไม่เข้าใจ คุณอดุลบอกว่าปีหน้าคิดว่าทางรัฐมีแนวโน้มจะขยายเวลาการลดค่าธรรมเนียมการโอนอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อไหม คิดว่าน่าจะมีน่าจะมีโอกาสต่อนะครับอืมเพราะว่า เอ่อ มันก็กระตุ้นได้ดีพอสมควรครับนะกระตุ้นได้ดีพอสมควรน่าจะมีโอกาสต่อนะครับ คุณรีแลกซ์บอกว่าพี่อู๋สมัคร วี ไอ พี วิดีโอ YouTube เป็นคลิปแนวไหน <laughs> ไม่ใช่ OnlyFans อ่ะเออ ไม่เห็นหน้าผมก็คือคลิป ที่จริงๆอ่ะมันจะเหมาะกับพวกที่เป็นหนี้อะครับ จะเหมาะกับพวกที่เป็นหนี้ ที่การผมจะผมจะอัปเดต การแก้หนี้ของแต่ละสถาบันการเงินให้ฟังครับว่า หนี้แบงค์นี้ เจรจาแบบสุดๆได้ได้ที่ตรงไหน อ่านะผมผมผม คือผมทำ อาอาชีพที่ปรึกษาใช่ไหม ผมก็เป็นที่ปรึกษาให้ลูกค้าแล้วผมก็ไปเจรจาหนี้ให้ลูกค้าด้วยไม่ใช่ที่ปรึกษาอย่างเดียวผมไปไปเจรจาหนี้ให้ลูกค้าด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไปคุยกับแบงค์นี้มาผมก็จะบอกว่าเฮ้ยวันนี้ผมไปคุยกับแบงค์นี้มานะนโยบายแบงค์เนี้ยมันได้แบบเนี้ย นะเออถ้าเกิดใครมีหนี้กับแบงค์เนี้ยคุณคุยได้เลยตามเนี้ยเลยถ้ามันได้ถูกกว่านี้อีกยิ่งดีนะครับนะแต่ถ้าสุดๆได้ทำได้ได้เท่านี้ก็ถือโอเคละ นะอย่างวันนี้ผมก็มีนโยบายแบงค์ใหม่ๆเข้ามาอีก สองสาม แบงค์ <laughs> เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปมาสรุปให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็ผมเจอทุกวันไงผมคุยเจรจานี่ทุกวันผมจะอัปเดตตลอดเวลา นะเพราะนั้นถ้าคุณเป็นลูกหนี้เอ่อแล้วเป็นหนี้ที่มันเริ่มรู้สึกว่า จะต้องปรับโครงสร้างหนี้แล้ว ก็เหมาะครับเหมาะมากเออคุ้ม อ่าคุ้มครับ แต่ถ้าเกิดจะคุยถึงเรื่องการกู้เงินอะไรอย่างนี้ก็มีน้อยไม่ค่อยมีเยอะนะไม่ค่อยมีเยอะส่วนใหญ่เน้นเรื่องการแก้หนี้มากกว่า นะครับสมาชิก วี ไอ พี ของผมอ่ะจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ ใครที่อยากจะเข้าไปฟังหลักการหรือแนวคิดหรือ เขาเรียกว่าอะไร mindset ในการแก้หนี้ก็คุ้มคุ้มเข้าไปเลยสามร้อยบาท นี่ขายของอีกแล้วนะสามร้อยบาทเข้าไปเลยฮะ มีอยู่ประมาณเอ่อน่าจะประมาณสามสิบคลิปได้แล้วมั้ง เออเดี๋ยวผมจะเติมไปเรื่อยๆผมจะเติมไปเรื่อยๆถ้ามันมีอะไรอัปเดตผมจะเติมเลยคือ คลิปพิเศษเราจะไม่พร่ำเพรื่อไง เพราะถ้าพร่ำเพรื่อมันจะไม่พิเศษเท่าไหร่นะมันจะมีทีเด็ดจริงผมจะลง เดือนนึงผมจะลงคลิปใหม่ๆสักสองสาม สองถึงสามคลิปอะครับ นะครับลองสมัครดูแล้วกัน คุณภาวาริศปะภาวปะวาริศอะไรสักอย่าง ถ้ากู้ซื้อที่ดิน กู้ซื้อที่ดินจากกรมบังคับคดี ช่วงนี้มีโอกาสได้ capital gain จากเงินเฟ้อไหมครับ ความอันตรายอยู่ตรงจุดไหนบ้างกู้ซื้อที่ดินจากกรมบังคับคดี คือคุณจะไปกู้ซื้อคุณจะไปซื้อที่ดินจากการซื้อ ที่ที่ไปประมูลจากกรมบังคับคดีโดยการไปกู้เงินธนาคาร คุณจะได้ capital gain คุณจะได้ capital gain ไหม เอออันดับแรกนะครับถ้ากู้ซื้อที่ดินจากกรมบังคับคดี ผมบอกเลยไม่น่าจะมีแบงค์ไหนให้กู้ <laughs> ไม่น่าจะมีแบงค์ไหนให้กู้ครับ เออข้อแรกเลยนะครับ ไม่น่าจะมีแบงค์ไหนให้กู้ อืม นะครับ กู้ซื้อที่ดินจากกรมบังคับคดีไม่น่าจะมีแบงค์ไหนให้กู้ ถ้ามีแบงค์ไหนให้กู้ก็อาจจะให้กู้แค่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องเติมเงินเอง นะ อ่ะประเด็นที่สองคือสมมุติคุณไม่กู้คุณเอาเงินสดไปซื้อที่จากกรมบังคับคดีถามว่าจะมี capital gain ไหมมันก็ขึ้นอยู่กับราคาที่คุณไปซื้อครับ อ่ามันขึ้นอยู่กับราคาที่คุณไปซื้อ ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่ซื้อมันจะมี capital gain เหมือนหุ้นนะครับ ถูกไหม เขาเขาบอกว่าอ้าวตอนนี้ควรจะเล่นหุ้นอะไรดีอ่ะเล่นหุ้นกลุ่มอ่า เขาเรียกว่ากลุ่มประกันชีวิตอ่ะสมมตินะ เออเขาชี้ตัวเลยเล่นหุ้นกรุงเทพประกันชีวิตดีดีแล้วการเงินสวยแนวโน้มตรงนี้มัน มันมัน มันน่าจะเป็นแนวโน้มที่ดีสำหรับกลุ่มประกันชีวิตนะกรุงเทพประกันชีวิตเขาก็ไม่ได้ไปลุยขายไอ้เจอจ่ายจบโควิดอ่าเขาไม่มีผลกระทบอ่านะ พอบอกว่ากรุงเทพประกันชีวิตผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับกรุงเทพประกันชีวิตนะ พี่แต่น้องผมมันทำงานอยู่ที่นี่ผมนึกถึง กลุ่มประกันก็บริษัทนี้เนี่ย กรุงเทพประกันชีวิตเป็นหุ้นที่ดีสมมุตินะ ตอนนี้มันอยู่ที่ราคา ร้อยบาทผมรู้ตอนนี้มันอยู่ในราคาอะไรราคาร้อยบาท ไม่ได้แปลว่าคุณซื้อร้อยบาทแล้วมันคุณจะได้ capital gain คุณคือคุณเลือกหุ้นคุณต้องเลือกหุ้นก่อนว่าคุณจะเล่นหุ้นไหน พอคุณเลือกหุ้นได้เสร็จแล้วคุณก็ต้องมาดูว่าคุณจะควรจะซื้อหุ้นในช่วงเวลาไหนคุณก็ต้องดูกราฟอีกทีนึงอ่ะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันซื้อที่ดินถามว่าที่ดินมันดีไหมมันดีอยู่แล้วครับในระยะยาวมันชนะเงินเฟ้อหรือมันอาจจะไม่แพ้เงินเฟ้อหรอกอาจจะไม่ชนะหรืออาจจะสูสีก็ได้ นะ แต่มันขึ้นอยู่ว่าคุณไปซื้อทำเลไหนมากกว่า เออแล้วคุณไปซื้อช่วงช่วงราคาไหนอ่ะมันตอบไม่ได้หรอกครับจะมี capital gain หรือเปล่าไม่งั้นบอกว่า อ่ะหุ้นกรุงเทพประกันชีวิตดีคนที่ซื้อหุ้นกรุงเทพประกันชีวิตแม่งก็กำไรกันทุกคนนี่ถ้างั้นอ่ะ มันก็อาจจะไม่ใช่นะก็อาจจะมีบางคนขาดทุนเพราะว่าเสือกทะลึ่งไปซื้อตอนที่มันราคาสูง แล้วพอมันลงเนี่ยรับไม่ได้ก็ขายทิ้งก็ขาดทุน เออนะครับความอันตรายอยู่ตรงจุดไหนได้บ้างก็คือราคาที่คุณจะซื้อนั่นแหละความอันตรายอยู่ตรงนั้นแหละ อืม ถ้าคุณมั่นใจว่า ทำเลมันดีจริงๆเนี่ยคุณอาจจะซื้อแพงก็ไม่เป็นไรคุณรอเวลาได้มันยังไงมันก็มาครับราคาที่ดินเนี่ยอืม